The Forge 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 เกมที่แม่งสนุกชื่อเหม็ง ผมเชื่อเลยว่า สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน คนที่เล่นอยู่ตอนนี้ยังไม่ <laughs> ไม่เคยแตะยาแน่ๆ <laughs> หยอกหยอกหยอก ก็ในคลิปที่แล้วผมได้ทดสอบใช่ไหมว่าไอ้ map เนี้ย map The Forge เนี่ย เกมเนี้ยทำไมคนเล่นมันถึงเยอะยังว่ามันดียังไงผมเลยเข้ามา ปรากฏว่า อื้อหือระบบมันโคตรเจ๋งเลย ก็ว่าอยู่ทำไมหลายหลายคนติดกันมากเลยใช่ไหมล่ะ อ๋อใช่แล้วก็คลิปที่แล้วผมได้ติดไว้ไม่ลิ้นอีกแล้ว ผมได้ติดไว้ว่า เอ่อไอไอไอเอาอีก
What? Bro, what are you talking about, man?
คลิปที่แล้วผมได้ตัดจบไว้ตอน quest ของไอ้กัปตันโลวันสองใช่ไหม quest เนี้ย เพราะงั้นวันนี้เราก็จะมาต่อ The Forge กันดีกว่า ผมเริ่มติดแล้วอ่ะไม่ไม่รู้เป็นอะไร แล้วก็มี quest Rotten Dev ที่ผมฆ่าไว้แล้วติดไว้ยังไม่ได้ส่งสักที โอเค ซึ่งกัปตันโลวันให้เราไปเอ่อฆ่าโครงกระดูกปกติ สิบห้า ตัว แล้วก็ไอ้กระดูกถือขวานอีกห้าตัวงั้นเหรอ ไปจัดการ easy ชิวๆไม่เจ็บโอ้ย parry ไม่ได้เลยโอเคผมนี่เลยละอาวุธผมแม่งโคตรกากตีอย่างช้าโอ้ยบล็อกไม่ได้ อือหืออื้อหือตายตาย ผมว่าผมไม่ไหวว่ะ <laughs> เพราะงั้นเราก็จะไปทำอาวุธใหม่กันดีกว่า น่าจะต้องเปลี่ยนชุดเกราะด้วยแหละ เพราะว่าแม่งโคตรบางนะผมโอ้ยมันมาหาเรื่อง มันมาหาเรื่อง เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม เอามาดิ มาดิครับ เข้ามาดิ เข้ามาดิ ลาปิสลาซลี่นะครับ ยังล่องเลย โอเคพอก่อนขี้เกียจขุด มาฟอสเลยแล้วกันนะ เอา เป็นอาวุธเหรอ อาวุธดีไหม หรือว่า หรือว่า armor ดีเกราะ เอา weapon ไหม weapon weapon ดีกว่าเนาะ เอาอะไรอ่ะ เอาเอไนท์พูฟไนท์อีถุงมือ เอาเราต่อยได้ด้วยเหรอ ลองไหมทุกคน ลองเนาะ เอาไหมคุยกับใครอ่ะ เอาเลยดีกว่าวะ มาดิ แล้วมาดูกันว่าผมจะได้อะไรนะ ต่อไปก็เกมฟิต กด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 แล้วก็ตอนนี้ก็นี่ไงได้ถุงมือ มาดูกันจะได้ perfect หมดวะโอ้ยกูดเปิดมาก็กูดแล้วไม่ค่อยดีเลยอ่ะ โอ้ยบาง โอ้ยอย่างน้อยก็ perfect นะ damage สิบสองเลยเหรอ ลองใส่มาดูสิ equipment นี่ ถุงมือ อะไรอะ bad smell กลิ่นเหม็นด้วย อ๋อ ติดขี้ใช่ไหม ทำให้ศัตรูมันเดินช้าลง โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เรามานี่กันดีกว่า อ้าว ใส่ rune ไม่ได้ งั้น enchant เลย enchant enchant ได้ไหม โทษทีครับโกนี่ไง enchant ได้ ใช้ของนิดหน่อย ตังค์นิดนึง ก็ enchant ไปนะ เริ่มใช้แพงแล้วนี่ แค่นี้ก่อนวะแค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ อยากได้แบบตังค์สักหนึ่งหมื่นอ่ะ จะได้ไปซื้อ pickaxe ใหม่อ่ะ คือแบบของไอ้หินโคตรแข็งอ่ะ หินหินบาซอลนั่นอ่ะ เอามาขาย นี่ขายนี่เลยเนี่ย ได้กี่บาทอ่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโคตรน้อย ขี้งกจังวะ เออ แต่ผมมีตังค์หกพันแล้วนี่นะ ไปซื้อ pickaxe ใหม่ได้ไหมอ่ะ pickaxe ใหม่โลกหนึ่งอ่ะ มันมีอันหนึ่งหกพันอ่ะ หรือว่าจะควรเก็บตังค์ไว้ให้ครบหมื่นเนี่ยงั้นก็เก็บตังค์ให้ครบหมื่นแล้วกันนะ เรื่องมากอีกแล้ว ไหนมาดิมาดิ test อาวุธใหม่ถุงมือทานอส ตีไวขึ้นเยอะเลย ยอดจัดเฮ้ยโหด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  ต่อยพันพัน นี่ตัวพวกนี้ติดไว้เมื่อกี้ใช่ไหม เออบล็อกไปดิ มาดิ <laughs> ต่อยตัว อ้าวตายนะครับ โอ้ทำไมบล็อกไม่ได้ โอ้นี่ตด <laughs> อ้าวตายเรียบร้อย เฮ้ย โกรธแล้วนะโอ้ยถุงมือโคตรกากมัน parry ยาก หรือว่า skill issue น่าจะ skill issue มากกว่า มีดเหรอจะสู้ดาบ โอเคเอา quest มาส่งในที่สุด พร้อมแล้ว พร้อมแล้วกัปตันเอา quest ต่อไปมาได้เลย
เสร็จแล้วสินะเยี่ยมจริงๆเยี่ยมมากทหารตอนนี้ถ้ำกำลังชุลมุนเลยไปจัดการหน่อยนะ
เออใช่เสร็จแล้วครับผม สามสิบห้าตัว รู้อะไรป่ะกัปตัน อ่า ให้พระบิดาของท่านนั้น เออทำเองเถอะครับ เอ้ยอันนี้ใครอ่ะ
อย่าสนใจฉันเลย ฉันก็แค่อยากอยู่จนกว่าฝันร้ายนี้จะจบ
เมืองนี้มันแย่ตรงไหนหรอ แล้วก็แม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายดีกว่า
ไม่มีอะไรการเดินทางของฉันครั้งที่แล้วก็แค่โดนพวกสัตว์ประหลาดตีเฉยๆ
อ๋อ
ฉันเอาตัวรอดออกมาได้นะ แต่ว่าแขนมันเจ็บนะสิ
อืม อย่างนี้นี่เอง
แล้วก็ผิวหนังฉัน อย่าถามเกี่ยวกับมันเลย ฉันไม่ได้นอนหรือว่าเห็นแสงอาทิตย์มาเป็นสัปดาห์แล้ว
อ๋อ
ฉันรู้สึกว่าฉันจะกลายเป็นหนึ่งในพวกมันแล้วล่ะสิ
บ้า
ช่วยผมหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม เอาดิ ได้เลย
จริงเหรอขอบคุณนะ แต่สังเกตไหมว่าผมไม่มีตังค์เลยซื้อ Health Potion ไม่ได้ เพียงหนึ่งขวดเท่านั้นแหละก็ทำให้ผมหายไวขึ้นได้แล้วล่ะ
จริงเหรอ ครับ ได้ฮะ
ขอบคุณนะครับผมใจดีจริงๆเลย
อืมด้วยความยินดี quest เอ่อ ช่วยรักษาไอแซค ให้ไปเอา Healing Potion นะ น้ำยา heal เหรอ ให้ไอแซค ผมจำได้มันอยู่ตรงนี้ใช่ปะ มีคนขายอยู่ Healing Potion Healing Potion นี่ไง อืม ทำไมมัน <laughs> ทำไมมันเป็น Healing Potion สองอ่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหม เอ๊ะตก แล้วก็เอาน้ำยามาให้ไอแซคนะฮะ
อ๋อคุณคนนั้นกลับมาแล้วเหรอ เอาน้ำยามาให้ผมหรือยังอะ
นี่เอาเอา potion มาให้แล้ว
ล้อเล่นกันหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว ไม่เอาเหรอ
ผมบอกอยู่ว่าผมไม่เอายามันแรงเกินไป ผมกินเข้าไปแล้วร่างกายผมรับไม่ไหวนั่น บอกว่าไม่ไหวไง
ทำไมเขาไม่เอาอ่ะ <laughs> ย่างหญิง ไม่น่าช่วยเลย คนหญิงแบบนี้อย่าไป อย่าไป แล้วก็ quest ของไอ้กัปตันโนวัน quest ที่สามนี่มันยังไงครับเนี่ย กัปตันสองไม่ใช่สเกลไอ้กระตูกผีเอาวิญญาณหนอน
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอนส้น
งั้นเรามาขุดกันก่อนดีกว่า ขุดแบบ เอาให้แบบได้แร่ดีๆ เอาไปคราฟชุดเกราะอะไรประมาณนี้ อ่า คุยกันได้ คุยกันได้ แล้วเราค่อยไปทำ quest ของกัปตันโรวันนะ ไป speed speed speed
My mom is kind of homeless.
Yeah. Uh, I told that bitch like, ooh.
ยินดีต้อนรับกับนักเดินทาง
เซนเซโมโร่มีอะไรให้ทำไหมอะ อยากได้ตังค์อ่ะพี่
ตั้งแต่ที่แกเข้ามาเหยียบเท้าที่นี่ก็มีนักเดินทางเข้ามาด้วยตามมามากมายเลย แต่จงรู้ไว้ว่านี่เป็นเพียงสิ่งใหม่สำหรับข้าเท่านั้น อย่างไรก็ตามกัปตันโรวันได้กดดันให้ฉันทำสิ่งนี้ โดยการตามหานักผจญภัยที่คู่ควรที่สุดสำหรับการเดินทางในปราสาทที่ถูกลืม
จริงเหรอ
อย่าตั้งคำถามถึงจุดประสงค์ของฉัน เพราะนี่คือเรื่องที่ผูกพันเกี่ยวกับการตัดสินและเลือด
อ๋อ
มุ่งหน้าไปยังเบื้องลึกจุดที่มีหินและเสียงกระซิบของพวกอันเดด
โอ้โห อันตรายไปปะ ได้ครับ
รางวัลน่ะจะถึงมือนายแน่ๆ แต่นายต้องกลับมาอย่างมีชีวิตนะ
อืม ขอบคุณนะ เซนเซโมโร่สอง หาโคบอลสามอัน แล้วก็ขุดบอลเซาร็อก ทำ quest เสร็จน่าจะได้ตังค์ครบนะ หวังว่าเขาจะไม่ขี้งกแล้วกัน เอามาเลยพันห้า อุ้ย ทำไมพี่เท่จังอ่ะ ไม่นี่ไงโคบอล quest เสร็จแล้ว quest เสร็จแล้ว เรียบร้อย ได้ โอ้โหเซนเซโมโรให้ตังค์โคตรเยอะ เสียงหลงเลย เสียงหลงเลยนะฮะ เย้ ชีวิตน่าจะง่ายขึ้นเยอะเลยแหละ เซนเซโมโร the GOAT กัปตันโดวัน the ขี้กาก แล้วมาคุยกับมันทำไมอ่ะ เราซื้อตรงนี้ได้เลยไม่ใช่หรอ นี่ Cobalt Pickaxe อะไรต่างๆก็จะง่ายขึ้นแล้ว นี่ไง นี่ไง คอติดกันเนี่ย โอ้โห มิสเตอร์ปีด
เก่งมากเก่งมากเลยเก่งมากเลย
เอาพี่แอคทุบนี่แน่
เดี๋ยวพี่ไปฟาร์มที่ดีๆเอานะถ้าเป็นน้อยออกไปอะมันมีที่แบบ ยู เอฟ เค ได้เลย ที่จะพาน้องไป
จริงเหรอ เฮ้ยทำไมเขาแดนได้อย่างนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยดาบเขาเท่
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันจะมันจะไม่มีมันมาตีเลยแต่น้องก็เอปล่อยมาโคฟาร์มได้เลย พี่มีที่ใหม่แล้ว
โอเคครับผม แล้วในตอนนี้ผมก็เลเวล สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตัดจบกับเซนเซโมโรนี่แหละ ยังไง อี พี นี้ <laughs> ทำไม quest มันยากขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ กด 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 กดให้หมดเลย ว้าวเลยครับผม